คือจริงๆแล้วนะเทปนี้ครับผมไม่ต้องมาเกริ่นอะไรก็ได้นะเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูchannel นี้หรือว่าติดตามข่าว IT จนถึงขั้นสนใจไอ้เรื่องหัวต่อพลังงานเนี่ยคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าไอ้หัว 12VHPWR เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องอะไรนะครับและมาถึงตอนนี้นะครับก็ขยี้กันไม่หยุดสักทีจน NVIDIA คงจะคิดแล้วนะว่า กูไม่น่าส่งการ์ดจอให้ไอ้ช่องนี้มันใช้เลยส่งให้ตั้งแต่ 90 80 70 60 Ti เนี่ยมันแทนที่จะเอามารีวิวนะมันรีวิวไปแค่เทปเดียวที่เหลือมันเอามาโจมตีมันเอามาอ่านข่าวเสียหายตลอดเลยแต่จริงๆแล้วไม่หรอกครับเพราะว่า NVIDIA เนี่ยเขาใจกว้างนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามเขาก็ยังคงส่งมาให้เราอยู่และสิ่งที่เรามาพูดเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องโกหกและไม่ใช่เรื่องที่ผมพูดขึ้นมาเองเพราะว่ามันมีแหล่งที่มามีข่าวต่างประเทศที่รองรับอยู่นะครับเอาเป็นว่าวันนี้มาอีกหนึ่งข่าวนะครับข่าวนี้คืออะไรนะครับคุณจำได้ไหมที่ตอน NVIDIA เขาออกมาพูดถึงไอ้หัวเนี่ยเขาไม่ได้โทษตัวเองเลยนะครับเขาโทษผู้ใช้ว่าไอ้สาเหตุที่มันละลายเนี่ยมันละลายเพราะว่าผู้ใช้เนี่ยเสียบไม่แน่นจนมันเกิดอาการแบบ arc เกิดอาการ spark ขึ้นนะครับจนมีความร้อนและละลายในที่สุดไม่ได้บอกว่าการออกแบบของตัวเองมันไม่ดีนะครับแต่ว่าล่าสุดเนี้ยไอ้ข่าวนี้ทำให้ผมรู้สึกว่า ใช่เหรอพี่เพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ข่าวแต่ว่าผู้ใช้ที่ไปซื้อการ์ดจอล็อตหลังๆเนี่ยของ RTX 4070 Ti 4070 และก็ 4090 เนี่ยเขามาโพสต์ถามใน Reddit ว่าเฮ้ยทำไมไอหัว 12VHPWR หรือ 16 pin ของเขาเนี่ยหน้าตามันเปลี่ยนไปจากเดิม NVIDIA แอบแก้ไขดีไซน์ไอตัวนี้แล้วหรือเปล่านะครับมันถึงทำให้ผมสงสัยไงว่า เขาเอารูปมาเทียบไปดูนะ ตัวหนึ่งมันมี sensing pin ด้านล่างเนี่ยที่เป็นขนาดความยาวประมาณนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งมันมีความสั้นหดลงมาอีกนะครับผมก็งงว่าเอ้าคือถ้าพี่คิดว่าพี่ไม่ได้ผิดจริงๆการออกแบบของพี่มันไม่ได้มีอะไรผิดพลาดและเป็นความผิดของ user ล้วนๆ พี่จะ แก้ไขดีไซน์เป็น revision 2 ปรับปรุงดีไซน์ทำไมอันนี้ NVIDIA เขาไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงไอ้หัวตรงนี้ของเขาเนี่ย มันเป็นการเปลี่ยนแปลงลับๆแบบส่งออกมาขายเลยแล้วถ้าผู้ใช้คนนี้ไม่ออกมาสังเกตก็คงไม่มีใครรู้เพราะว่าหน้าตาหลักๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกันแทบจะทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวท้าประวัติความเป็นมานิดนึงนะครับ Reddit นะฮะคือซอสหรือว่าแหล่งข่าวที่ผมไปเจอมานะครับก่อนหน้านี้มีคนซื้อ 400 Ti มาแล้วก็ 4070 ตามมานะครับเขาบอกว่าเขาไปเจอไอ้หัว Sensing Pin เนี่ยที่มันสั้นลงนะครับและคนล่าสุดเนี่ยครับก็ไปซื้อ RTX 4090 Founders Edition มาแล้วก็พบว่าไอ้หัว Sensing Pin ในช่องต่อไฟเลี้ยงของเขาเนี่ยมันสั้นเหมือนกับไอตัว 4070 Ti และ 4070 ที่ผู้ใช้ 2 คนก่อนเคยโพสต์ไว้เลยนะครับเขาก็เลยมาโพสต์ถาม Reddit ว่าแบบนี้ปกติไหมหรือว่า NVIDIA มีการเปลี่ยนไอตัว 4090 แล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ไม่มีใครทราบได้นะครับเพราะว่า NVIDIA ไม่ได้บอกข้อมูลอะไรมาเลยมีแค่ผู้ใช้เท่านั้นที่มาเจอกันเองนะฮะแต่ว่าจากมุมมองของการวิเคราะห์ของหลายๆคนใน Reddit รวมไปถึงว่ายูทูบเบอร์ tech ที่เขามีความรู้เรื่องไฟฟ้าทั้งหลายนะครับเขาวิเคราะห์แบบนี้นะฮะ Sensing Pin คืออะไรครับ หลักๆแล้วเนี่ยไอหัว 12 โวลต์ High Power เนี่ยมันจะมีอยู่ 12 pin บริเวณด้านล่างนะครับตรงนี้ฟึบก็คือ 12 ช่องที่รับพลังงาน ส่วน sensing pin เนี่ยก็คือไอ้ด้านบนเนี่ยมันจะมีอยู่อีก 4 ขาเล็กๆนะครับหน้าที่ของมันนะครับก็คือไม่ได้จ่ายไฟไอ้จ่ายไฟเนี่ยมันอยู่ไอ้ตรงช่องหลักๆพวกนี้แต่ว่าไอ้ที่ sensing pin ทั้งหมดเนี่ยมันจะทำหน้าที่คุยกับ power supply นะครับว่าเราต้องการไฟเท่าไหร่ power supply ก็คุยมาโอเคเราจ่ายเท่านี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นระบบจ่ายไฟที่แบบว่ามีการสื่อสารกัน2ทางเพื่อให้มีเสถียรภาพอะไรก็การใช้งานอะไรต่างๆที่มันดีขึ้นนะครับทีนี้การที่หัว sensing pin มันสั้นลงเนี่ยหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าจะให้2ฝั่งคุยกันเราจำเป็นจะต้องเสียบให้มันเข้าไปลึกและเข้าไปแน่นกว่าเดิมเนี่ยฮะเพราะว่าตอนแรกนะครับหัว sensing pin เนี่ยมันอาจจะยื่นออกมายาวหน่อยนะครับบางทีผู้ใช้ที่เสียบเข้าไปแล้วเนี่ยอาจจะเสียบแบบหัวข้างล่างยังไม่สุดเลยก็ได้แต่ว่า sensing pin มันแตะกันแล้วไงฮะก็กลายเป็นว่าการ์ดจอ power supply คุยกันแล้วว่าโอเคเราเชื่อมต่อสมบูรณ์นะส่งไฟมากี่วัตต์600 วัตต์450 วัตต์ได้เลยแต่ทางที่ตัวล่างมันอาจจะยังไม่แน่นก็ได้นะครับทีนี้พอไอหัว sensing pin ทั้งหลายเนี่ยมันหดกลับเข้าไปก็กลายเป็นว่าก่อนที่ไอ้สองฝั่งเนี้ย power supply การ์ดจอมันจะคุยกันรู้เรื่องคุณต้องแน่ใจแล้วว่ามันดันเข้าไปจนหัว sensing pin มันชนกันจริงๆและในกรณีเดียวกันนี้ไอตัว power ด้านล่าง 12 ช่องเนี่ยมันก็จะต้องแน่นไปด้วยนั่นเองก่อนจะไปสรุปกันนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ คืออันนี้ถ้าจะให้มองแบบเป็นกลางนะครับทั้งฝั่งผู้บริโภคและก็ฝั่ง NVIDIA เองนะครับการแก้ไขใน revision ใหม่เนี่ยมันก็เป็นการแก้ไขเพื่อป้องกันความผิดพลาดของผู้บริโภคได้เหมือนกันเพราะว่าดีไซน์ต่างๆมันก็เป็นดีไซน์เดิมนะครับเพียงแค่มันต้องการจะ make sure ต้องการจะให้แน่ชัดเท่านั้นว่าผู้ใช้เนี่ยเสียบเข้าไปแน่นแล้วก่อนที่ทั้งสองฝั่งมันจะเริ่มส่งพลังงานให้กันนั่นเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็มองได้อีกฝั่งผู้บริโภคเหมือนกันว่าคือถ้ามันดีตั้งแต่แรกแล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้สิถ้ามันดีตั้งแต่แรกแล้วผู้บริโภคก็ไม่ควรจะต้องมาโฟกัสป่ะว่าเสียบยังไงมันถึงแน่นยังไงมันถึงไม่แน่นแค่มันคลิกมันก็ควรจะแน่นแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เอาจริงๆนะบางคนเสียบไปก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้เจอคลิกบางคนก็เจอคลิกนะครับก็เลยกลายเป็นว่าไอ้หัวเนี่ยจริงๆแล้วต่อให้มันผู้ใช้เสียบแน่นแล้วก็อาจจะไม่ได้แน่นเสมอไปก็ได้ผมจึงมองอย่างนี้นะครับมันเป็นทั้งสองทางครับการออกแบบก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้ามันดีผู้ใช้ทุกคนก็ต้องเสียบได้อย่างไม่มีปัญหาใช่ไหมเหมือนหัว USB เนี่ยคือคุณเสียบ USB เนี่ยนะ Type C เสียบยังไงให้ผิดนะครับเสียบยังไงมันก็ถูกทุกอย่างนะครับแต่ว่าแบบนี้ถ้ามันออกแบบมาดีมันก็ควรจะเสียบยังไงก็ถูกทุกอย่างหรือเปล่าเหมือนในหัว8 พินอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันเนี้ยเพราะว่ามันไม่ 100% ไงก็เลยโทษได้ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งผู้ออกแบบแล้วก็ฝั่งผู้ใช้นั่นแหละ และคำถามต่อมานะครับโอเคเปลี่ยนแล้วแหละไม่น่าจะมีอะไรนะครับแต่ว่าเปลี่ยนรุ่นไหนบ้างเปลี่ยนล็อตไหนบ้างเพราะอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับ NVIDIA เขาไม่ได้แจ้งออกมานะครับว่ามีล็อตไหนที่ซื้อหลังวันที่เท่าไหร่ที่เปลี่ยนไปบ้างนะครับแต่มีผู้ใช้ที่ไปซื้อมาแล้วมาเจอเองอย่างนี้แปลว่าเราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่าไอ้การ์ดจอตัวที่เราซื้อเนี่ยมันจะเป็นหัวแบบนี้เวอร์ชั่นเก่าหรือเป็นหัวแบบใหม่ที่ Sensing Pin สั้นลงนะครับอันนี้คุณต้องไปวัดดวงเพราะเขาไม่ได้มีแบ่งว่าอันนี้คือ revision 1 อันนี้คือ revision 2นะครับสุดท้ายแล้วในตลาดนะครับคุณเนี่ยจะเลือกซื้อยังไงนะครับว่าตัวไหนเป็น rev 1ตัวไหนเป็น rev 2ปรับปรุงแล้วยังไม่ปรับปรุงนะครับบอกได้เลยนะครับคุณไม่มีทางรู้อย่างแน่นอนก็เป็นการวัดดวงไปแล้วกันแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้นะฮะมันก็เรียกได้ว่าการเปลี่ยนแบบนี้มันอาจจะยังไม่ใช่การเปลี่ยนแบบ Official นะครับเพราะว่าเขาก็คงยังไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้การเปลี่ยนแบบนี้แล้วมันจะยังมีปัญหาหัวละลายอีกหรือเปล่าก็เลยไม่กล้าประกาศออกมาว่าเป็น revision 2 อย่างแท้จริงถ้าสมมุติว่ามันยังมีหัวละลายอีกเขาก็อาจจะแอบเปลี่ยนดีไซน์รอบที่3อีกก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะ